สวัสดีค่ะกลับพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
เราก็จะมาดู เอ็ม วี
ของวง วี ไอนั่นเอง
นี่
หลังจากที่เราทำคลิป React เฉพาะกิจไปคราวที่แล้ว แล้วก็แบบศึกษาเนาะเรื่องของวง
เออ
สมาชิกมีใครบ้างอะไรยังไงนู่นนี่นั่น เราก็ ชอบเพราะว่าเพลงดีมาก
เพลงดีจริง
จริงเพลงอัลบั้มเดบิวต์ก็คือแบบดีดีทุกเพลงคือแบบเออมันจะดีอะไรทุกเพลงเลยว่าอะไรอย่างนี้
ๆอืม
นะพอเขา comeback นะคะ เราก็เลยมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่
วันนี้ วี ไอ ก็ปล่อยเพลง All or Nothing ออกมาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูกัน เราเห็นเขียนที่หัว เอ็ม วี ว่า Produce จางแดฮยอนก็เลย
อ่า
โอ้เขาเป็นคน produce เพลงเองเหรอเนี่ยอะไรประมาณนี้
สมาชิก
โอเคมา
ได้
เรามาดูกันเลยดีกว่า พร้อมไหม
อืม
งั้น หนึ่งสองเริ่ม โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
ลุกแบบ อ๋อ
โอ้ โอ้ยแกเสียงกระซิบโยฮันคือ
อืม เท่จัง
โอ้ โหยแกนะดีดีเสมอมา
อืม โอ้โห เมื่อกี้ก็แค่หน้าแล้วนะ
โอ้ หืม แกสควาโตมาก
อืม
น่าจะยังไม่เคยบอกใน channel หรือเปล่าว่าฉันเรียนโยฮัน สอบเมื่อกี้
คือคอร์ดิโอ
เมื่อกี้เห็นเสื้อปะ <laughs> Oh my god
อืม ถ้าเต้นดูเท่มาก
อุ้ยเท่มากอะ โยฮันเพลงนี้ดุมากเลย อ๋อ
อืม
อันนี้ก็ top form จังเลย
อืม
เท่มากอ่ะ
จริง
โอ้ช็อตแบบเพียน แม่
ทำไมดูแพงอะไรวะ อืม
อ๋อ แกฉันชอบแบบจัง
อืม
โอ้
ภาพอย่างสวย
ลงทุนมากเลยอ่ะเออภาพสวยมาก
อืม
ดุมากอ่ะ
อืม มันคือปืนใช่ไหม
ที่ไม่ไหวแล้ว โอ้
อืม
โอ้ เป็นไง <laughs> เป็นไง
ตัดภาพไปที่ เอ็ม วี ที่รีแอคก่อน ทำไมมันต่างอะไรขนาดนี้
ฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่าแบบฟ้ากับเหว <laughs> น้ำกับไฟ
อุ๊ย แต่มันเข้ามากเลย
ตรงข้ามกันเบอร์นั้นแต่มันดีทั้งสองคอนเซ็ปต์เลยนะเนี่ย
คือ
เป็นวงที่ไปทางไหนก็ได้
ใช่
คือเอาจริงตอนที่ตอนที่ดู เอ็ม วี Twilight อ่ะก็พอจะพอจะเห็นแววความเซ็กซี่ที่แบบมันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ
อืม อืม
แต่ว่า เออมัน feel มัน feel มันได้อยู่นะ feel มันมา
แก inner อะ
แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ
แบบอืม
คือก็ไม่คิดว่าจะแบบว่าข้ามมาเลยแบบขนาดเนี้ยตั้งแต่ตั้งแต่แบบ comeback หลังจากเดบิวต์อะ
นะฮะ
คิดว่าจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เข้าใจฉันใช่ปะ ก็คิดว่าจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงแบบว่าเออค่อยๆค่อยๆไต่ระดับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ อะไรอย่างนี้
อันนี้คือแบบ พลิกกระดานมาก แกรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์ไปทีละอย่างเลยแล้วกันเอาจากเพลงก่อนไหม
อ่ะเพลงก่อนคิดว่ายังไงบ้าง
อุ้ยฉันชอบการเล่นเสียงแบบ inner ในเสียงมันมาแบบว่า เสียง แบบแผ่วๆกระซิบอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
มันดูหลากหลายดีอ่ะอ่าประมาณนั้น
อืม
vocal ก็ก็ดีอยู่แล้วจริงๆวงนี้ก็ vocal ดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกอืม
จริง ก็บีทจังหวะมันเร็วอ่ะเพราะฉะนั้นท่อนที่ว้าวจริงๆสำหรับฉันก็คือ
อืม
ช่วง vocal ท่อนแรกที่เข้ามาแล้วก็ท่อนแรป บอกเลยว่าแรปคือแบบอืม
อืมอืมอืมจริงแรปดีแบบแรปดีมากแรปปังมากเลยมัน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 ส่งมาด้วยมั้งแบบอารมณ์มันกำลังได้แล้วก็แรปมาแบบ
ดี
โอ้มันก็ว้าวอ่ะ
จริง
แล้วก็อะไรต่อท่าเต้นเหรอ ท่าเต้นฉันว้าวตั้งแต่เปิดเข้าเพลงมาเลย
ท่าเต้นมันเป็นท่าเต้นแบบ
รู้สึกว่าท่าเต้น
ลุคบอยแบนด์อะ <laughs> อารมณ์แบบโอ้เห็นแล้วว้าวเนอะ
เออเออมีจังหวะที่แบบอยู่ประมาณใกล้ๆนะครึ่งหลังเพลงน่าจะนำเข้าท่อนที่สองมั้งท่าเต้นตรงนั้นก็ว้าวอยู่
อืม
พวกฉากตรง performance ก็ดีนะ
ใช่ฉากสวยมาก
เออคุณภาพมากฉากเอยลงทุนลงทุนแบบลงทุนจริงๆอะ
คืออาจจะมี meaning ก็ได้นะฉากแต่ละฉากดูแบบ รูปปั้นเอยแบบปืนตามห้องลำโพงอะไรเงี้ย
เออ
แต่ฉันก็
เออมีมีรถที่แต่งด้วยดอกไม้ด้วยอะฉากดูมี meaning อยู่นะแต่ว่ามันมันไม่มีซับอะ ก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
อืม แต่ก็เหมือนแบบพร้อมไปตีมากเลย <laughs> เก่ง
เอออะเรื่องอะไรต่อดี costume เหรอเสื้อผ้าหน้าผมเป็นไงบ้างเอ่ย
อืม ดีนะก็ดูเหมาะกับแต่ละคน
โห แต่แบบ อื้อหือเต็มซองเต็มตัวมาก คือแบบอืม crop top เนาะอืมโอเค ก็เลิศอ่ะ คือเราไม่คิดว่าจะมาคอนเซ็ปต์แนวนี้ไงตอนตอนดู teaser ก็แบบเฮ้ย มันก็เลยช็อกไปนิดนึงอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าตอน Twilight ก็คือแบบดูแบบ
ฉันว่ามันเหมือนแสดง
เออมันคนละ feel กับอันเนี้ยมันเหมือนน้ำอ่ะอันนั้นอ่ะแล้วอันนี้มันเหมือนไฟอ่ะ
อืมแต่ก็คือฉันว่ามันแสดงให้เห็นแบบความสามารถในแต่ละด้านอะแบบ
อืม ใช่มัน talent อยู่
ใช่เพราะว่าตัดฉากมามัน
แบบเออมาได้ทุกคอนเซปต์อะไรประมาณนั้น
เออแบบในคอนเซปต์ที่แตกต่างออกไปเขาก็ทำได้ดีทั้งคู่อย่างเงี้ยมันก็ดูแบบว้าวอะเนาะ
มันค่อนข้างจะท้าทายอยู่นะ
คือฉันชื่นชมเรื่องการแสดง inner มากเลยอืม
เออ inner ดีสายตาดีดีแบบ มันดูเซ็กซี่ออกมาจากข้างในอ่ะ
อืมแบบฉากที่แค่แบบตัดภาพไปที่หน้าอย่างเงี้ยแล้วมองเห็นได้เลยจากแบบสายตาอะไรเงี้ยการแสดงอะไรเงี้ย
อืม เออมันแบบ ไม่ไหวแล้วใจฉันอะไรประมาณนั้นโอเคค่ะยังไงก็ฝากน้องๆเอาไว้กับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีการ comeback อีกเราก็คงจะทำอีกเพราะว่าเราก็ติ่งอยู่พอสมควรเนาะ ใช่ไหม
จริงเพลงดีเพลงดี
โอเคยังไงวันนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เราด้วยนะคะแล้วก็ว่างๆก็เมนคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะคะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย